สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ สวัสดีทุกท่านเลย วันนี้นะคะเราอยู่ที่กระสังนะคะ กระสังนะคะ ทุกคน ก็ตอนแรกคิดว่าเสร็จแล้วนั่นแหละ แต่อันนี้เขาก็มาเก็บงานนะคะ เพราะว่า ตอนนั้นอะน้ำมาเยอะมาก น้ำท่วมข้างทางเลยอะทุกคนนะคะ ตอนได้รถไปแล้วนี่ ก็จะมีโกเบโก้สองคัน แล้วก็โคมัสุอีกสองคันนะคะ พี ซี หนึ่งร้อยหกสิบ แอล ซี แล้วก็ อันนั้นจะเป็น พี ซี สองร้อยนะคะ อันน่าจะถูกแล้ว วันนี้นะคะ ทุกมิ่งก็มากับพี่ชายสองคน แล้วก็ พ่อแล้วก็ พี่แหนมนะคะ แต่ว่าเขานั่งกินขนมกันอยู่ตรงนู้นเนาะ นี่ก็เดินออกมาก่อนเผื่อว่าเขามาแค่แป๊บเดียวแล้วเขาก็จะกลับ เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ เข้าเรื่องของเรานะคะ ทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ งาน ที่ ที่ในเมืองนะคะ ที่ห้าแสนคิวก็ ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่า ไม่รู้เลยว่าเขาจัดการยังไงนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ไป ห้าแสนคิวหรือเปล่านะคะ ก็ได้มาที่กระสังกรนะคะ ก็ฝั่งนู้นยังไม่ได้ไปชะโงกเลย <laughs> มันไกล ใหญ่มาก นะคะ ทุกคนคะ ใกล้ๆตรงนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะ ชื่อว่าห้วยละไซ เหมือนบางระจันเนี่ยทุกคน ไม่เป็นไร <coughs> ชื่อว่าห้วยละไซนะคะ ก็ <coughs> ก็ขี่ไปตรงตรงไปอีกนิดนึง ก็จะเจอเลยนะคะทุกคน ก็แต่ก่อนเป็น แบบตอนเปิดแรกๆนี่ฮิตมาก แต่ก็ไม่ได้ไป ตอนนี้ก็ไม่ได้ไป <laughs> นะคะ เคยไปแต่แบบเห็นผ่านๆอะ สวยนะ แต่ว่าไม่ได้ไปสักทีนะ พี่ชายสองคนนะคะ พี่แหนมนั่งอยู่นู่น โอ้ พ่อเดินไปนู่นแล้วนะคะ เสื้อสีชมพู อุ้ย อันนี้มันคือเอียงซีลา อ้าย เปื้อนด่าก่อนเด้ ทุกคนคะ ไม่รู้ดิ มิ่ง แต่มิ่งชอบโคมัสูมากกว่าโกเบโก้ นะ แบบมองเผินๆอะ ประมาณนั้น อันนี้เขา เมื่อกี้เขาเอียงไปเลยอ่ะ มันตกใจนะทุกคน กลัวจมจุง แต่ไม่หรอก คนขับแมคโครไปแล้วนะคะ มีแต่แบบฝีมือดีๆ แดดมาแล้ว อันนี้เราก็ให้ดูงานไปก่อนนะคะ ส่วน อันนี้เราก็จะไปพาทุกคนไปหาสาวนะคะ สาวก็เป็นสาวขี้อายคนเดิมนะคะ ไป บรรยากาศก็ ไม่ร้อนไม่หนาว พอดีพอดี แต่เมื่อคืนหนาวมากเลยทุกคนขนาดเปิดแค่พัดลมนอน ยังหนาวเลย สวัสดีค่ะ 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 จะเป็นอะไรหรอ
อ๋อ เป็นคน
คุยโทรศัพท์กับบ่าวนะคะ
ง่วง
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแฟน
ทุกคนช่วงนี้คือ มันจะสอบนะคะทุกคน จะสอบอีกแล้ว <laughs> นะคะ ก็อยู่ในช่วงที่เรียนแล้วก็ตามงานนะคะ เออ เมื่อวานนะคะ วันคริสต์มาสนะคะ ก็ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะทุกคน
แล้วจะไปตอนไหน
ใน
ครูว่าจ่ายที่หลังได้แต่ไม่จ่ายอยู่การเงินเองนะ
ว้าว หลังจากที่เราไปนั่งเล่นนะคะทุกคน นี่เขาเติมน้ำมันหรือเปล่า โอ้หรือเอาถัง โอ้ ก็ถังน้ำมันดิ ใช่ไหม โอ้ย ฉันอยากขับแมคโคร ฮ่าฮ่า ทุกคนอยากขับแมคโครมากเลย แต่ว่าแมคโครอ่ะเป็นงานที่ต้องอยู่กับที่นะคะ แบบว่ากว่าจะได้ขยับนิดๆนิดๆอย่างเงี้ย เนาะ แล้วแบบมันต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย เศร้า คนที่แบบ ชอบเข้าสังคมเราจะมาขับแมคโครแบบอยู่โดดเดี่ยว มันก็แบบ ไม่โอเคใช่ไหมทุกคน ขับรถดำก็พอแบบได้พบเจอสังคมบ้างนะคะ แต่นี่คือแบบมาอยู่แต่อันนี้เลย สายจก จกอย่างเดียว ขอแล้ว แดดไม่ร้อนอะไรพี่คิว จะไหม้แล้วเนี่ย แดดร้อนจนพี่ไม่ใส่ขายาว
สู้สู้ทุกอย่าง
เราคนสู้ชีวิตใช่ไหม
รู้ไหม
ว่าคันนี้ใส่เกงขายาวเสื้อกันเข็นน่ะกันเอ้ยเสื้อกันหนาว
เอ็งรู้ไหม ยู
วันหลังใส่บิกินี่มาเลย
อีมี่มึงเปิดกล้องหน้ากล้องหลัง
กล้องกล้องหลัง
อีหามเอ้ยติดกูเต็มเต็ม
หลังจากนั่งรอมานานนะคะ นี่ นั่งรอจนเขาอยู่ข้างล่างจนเขาขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ อันนี้ เอามาหลักฐานก่อนนะคะ <laughs> ทุกคนเขาจะไปทางไหนต่อเนาะ นี่ มาสองคันเลยทั้งโคมาสุแล้วก็โกเบ ไม่รู้นะ
เสร็จแล้วหรือเปล่า
เออน่าจะน่าจะเสร็จแล้วมั้ง อ้าว จนหลับแล้วก็ตื่นมานะคะ ตอนนี้นะคะก็จอดไปที่เรียบร้อยนะคะเหลืออีกสองคัน อยู่ฝั่งนู้นเลย มองไม่เห็นหรอก อ้าว ทุกคนคะตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะคะก็ร้านก๋วยเตี๋ยวก็น่าจะปิดแล้วแหละแต่ว่าเราโทรบอกแม่แล้วนะคะว่าให้เหลือให้ด้วยนะ <laughs> หิวก๋วยเตี๋ยวมากเลยทุกคน จะไม่รู้ว่าจะเหลือไหมนะคะกลับไปเดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ ตอนนี้พ่อมิ่งก็ขนดินนะคะแต่ว่าอยู่ไกลเนาะ ก็เลยไม่ได้ไปกับพ่อนะคะถ้าไปกับพ่อต้องอยู่ทั้งวันนะคะ อันนี้มาครึ่งวันนะคะ แต่ว่าไปกับพ่ออ่ะมันก็ไกลอยู่แหละแล้วแบบอยู่แต่บน บนรถดำใช่ไหมอย่างเงี้ยเออนะคะ อันนี้เดี๋ยวมิ่งก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย